สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งมันเนาะครับเนาะ มาเบิ่งสวนมันเพิ่น อุ้ย มีแต่หัวงามๆ ครับนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย คือหัวงามแท้ล่ะครับ พันธุ์หยังครับนี่
โอ้ย รวมสายพันธุ์ค่ะ
โอ้
ทุกสายพันธุ์ค่ะ
อันนี้
นี่ 81 ค่ะ
81 วะครับนะ
นี่ 81
โอ้ย หัวดกดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้น หัวมันเพิ่น ดกคักพุ้น โอ้ย นี่ออนซอนเนาะ ออนซอนหัวมันเพิ่นเด้นี่พุ้น 81 บ่ครับนี่
81 อยู่ 81 ค่ะ
81
เบิ่งแน่นี่ สวยมากเลยนี่ บ่ดก บ่
ปีนี้ปลูกหลายบ่ครับนี่
ปลูกหลายอยู่ค่ะ 40 ไร่ค่ะ
โอ้ย ได้เงินหลายคักเด้นี่เนาะ
ค่ะ
40 ไร่ ค่ะ ไร่หนึ่งนี่ได้จักตันครับ ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งบ่ค่ะ
ครับ
ได้ 10 ตันนะคะ
โอ้ 10 ตัน ตันละ 3,000 ไร่ละ 30,000 โอ้ คัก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  สุดยอด สุดยอด สุดยอด
โอ้ 10 ตันนี่เลยเนาะ
โอ้ย เบิ่งในพี่น้องพุ้น เบิ่งสวนมันเพิ่นพุ้น วิวก็งาม วิวสวย มันก็งาม หัวก็ใหญ่ โอ้ย ออนซอน
โอ้ ก็งาม เจ้าของก็
เจ้าของเพิ่นก็งาม เจ้าของก็งาม
งามคือเจ้าของปลูกล่ะค่ะ
โอ้ย โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้น หัวใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้องเอ้ย ออนซอนเนาะ โอ้ โอ้ย หัวมันพี่น้องเอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ ดึงก็สิบ่ขึ้นเพิ่นว่า หัวใหญ่แฮงว่าซั่น
โอ้ย คักหลาย คักหลาย ระยองค่ะ นี่ระยอง
โอ้ ระยองก็มี
รวมฮิตค่ะ
รวมฮิต
โอ้
สุดยอดนะครับเนาะ